ตอนนี้พวกเราก็กำลังเดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานี ไปที่วัดสุปัฏรัตนาราม จังหวัดอุบลราชธานี ในงานตรวจธรรม ตรวจนักธรรมตรี ประจำปี 2563 ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไป จากกาฬสินธุ์มาที่จะเข้า ตัวจังหวัดอุบลราชธานีแล้ว กำลังมาเดินทางมาเรื่อยๆ ที่จะไป ถึงอุบลราชธานี เข้าไปที่วัดสุปัฏรัตนาราม นี่ก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆ ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้ว ตอนนี้ก็ถนนก็กว้างขวางนะ ถนนกี่เลนนี่ 4 2 6 เลน โอ้ ถนน6เลนเลย กว้างนะตรงนี้ก็ถนน6เลนก็ระวังรถเด้อ ตอนนี้เราจะไป งานตรวจนักธรรม ชั้นตรีที่วัดสุปัฏรัตนารามกรุงเทพมหานคร มารวมกันทั้งหมด มาพระ คณะกรรมการ ทางฝ่ายสงฆ์ธรรมยุต มารวมกันทั้งหมดมีจังหวัด นครพนมมุกดาหาร แล้วก็ อำนาจเจริญอุบลราชธานีแล้วก็ยโสธร แล้วก็อุบลราชธานี มี กี่จังหวัดนี่อุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธรมุกดาหาร แล้วก็นครพนม รวมทั้งหมดภาค รวมทั้งหมด เรียกว่าอันนี้เป็นภาคหนึ่งเป็นภาคที่10เป็นภาค10ธรรมยุต ไปรวมกันที่จะ ร่วม ตรวจนักธรรมชั้นตรีในวันพรุ่งนี้ วันนี้ก็มีการลงทะเบียนแล้วก็มีการประชุมกัน ระหว่างครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ ทางฝ่าย คณะ ผู้ปกครองทางฝ่าย คณะธรรมยุต ทุกปี นี่จะรวมกันทั้งหมดภาคอีสานจะมีภาค8ภาค9ภาค10ภาค11รวมทั้งหมด10รวมทั้งหมดภาค9ภาค8ภาค9ภาค10ภาค11 4ภาคมารวมกันในภาคอีสานของภาคอีสานมารวมกัน ที่แห่งเดียวแต่เนื่องด้วย เกิดสภาวะ โควิด -19 อะไรอย่างนั้นโควิด -19 ก็เลยต้อง แยกแต่ละภาคละภาคมารวมกัน ในจังหวัดนี้ในจังหวัดหนึ่ง อย่างเช่นภาค 8นี่ก็มีจังหวัดอะไรบ้าง ภาค 8นี่ก็มีจังหวัดเลยหนองบัวลำพูแล้วก็หนองคายแล้วก็อุดรธานีสกลนครแล้วก็บึงกาฬ อันนี้เป็นภาค 8เป็นภาคใหญ่ก็ไปรวมกัน รู้สึกว่าไปรวมกันที่จังหวัด วัดเลยหลงจังหวัดเลยนะปีนี้เขาไปรวมกันทาง อันนี้เป็นภาค 8ภาค 9ภาค 9นี่ก็มีกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์แล้วก็ร้อยเอ็ดแล้วก็ ทาง สารคามแล้วก็ จังหวัดขอนแก่นไปอย่างนี้แหละรู้สึกนะ <laughs> อาจารย์ไม่ผิดขอนแก่นแล้วก็ จังหวัดชัยภูมิหรือยังไงนี่แหละ อันนี้เป็นภาค 9ภาค 9ของเรานี่เป็นภาค 10ทางช่างไปตอนนี้กำลังเดินทางไป นะก็เรียกว่าไปประชุมกันนี่ภาคอีสานนี่พระสงฆ์เยอะ แล้วก็เป็นจังหวัดที่กว้างใหญ่ รวมกันปีหนึ่งปีหนึ่งก็ ถ้าหากว่ารวมกันทั้งหมดพระที่ตรวจนักธรรมนี่เป็นพันๆเป็นพันๆรูปงานใหญ่ แต่นี่ก็มีไม่ต้องรวมทั้งหมดทั้ง4ภาคนี่ก็มาแค่ภาคเดียวมารวมกันที่ วัดสุปัฏรัตนาราม จังหวัดอุบลราชธานีนี่ก็กำลังเดินทางไป อีกสักหน่อยไม่นานก็จะถึง พอถึงแล้วจะ รายงานอีกทีหนึ่ง พอถึงแล้วจะรายงานอีกทีหนึ่งว่ามีพระมี อะไรประมาณเท่าไหร่แล้วก็มี เหตุการณ์ยังไงตอนนี้เรากำลังเดินทาง ใช้ความเร็วประมาณ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เติมน้ำมันอะไรทำไมมันวิ่งช้าแท้นี่ นะ เติมน้ำมันอะไรมันวิ่งช้าเกินไปนี่40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันอีกนานเท่าไหร่แล้วมันจะถึงนี่นะ ตอนนี้เราก็ใช้ความเร็วมาถึงใกล้จะถึงแล้วล่ะใกล้จะเข้ายังตัวเมือง ยังตัวเมืองแล้วล่ะเนี่ย ก็ลงคลิปไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่าน